ดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ค่ะ เช้านี้เช้าวันพุธค่ะ เช้าวันพุธที่แปดมกราคมนะคะ เพื่อนๆค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะผัวย่านคนเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ค่ะ วันนี้เรามาถึงบ่อปลาเพิ่งจะมาถึงค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อคืนเรานอนบ้านนะคะไม่ได้นอนเฝ้าบ่อไม่ได้นอนทุ่งนาค่ะ เรานอนบ้านเราก็เลย มาทำงานตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะด้วยว่าบ่อเล็กเนาะเราก็เลยเอ่อมาทำงานเช้ากลับเที่ยงกลับบ่ายค่ะตีกลับพูดง่ายๆคือเราไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่ามันบ่อเล็กเนาะเนี่ยค่ะ มาถึงปุ๊บทีมงานก็เนี่ยแหละค่ะ อากาศที่นี่ที่นี่อำเภอกันทรารมนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไม่ได้หนาวมากแต่ก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นๆค่ะทุกคนค่ะเช้าๆก็มีหมอกค่ะ เต็มทุ่งนาเลยนะคะ ทุกคนทีมงานเรามาถึงปุ๊บก็ นี่แหละค่ะ ถึงปุ๊บจอดรถได้ปั๊บก็เอาเลยบรรเลงเลยค่ะ ทุกคน เราจะดึงผักขึ้นจากบ่อค่ะ เพราะว่าจะได้ทำงานสะดวกเนาะเวลาน้ำแห้งเนาะ นี่ค่ะทีมงานคุณภาพของเราค่ะ กำลังที่จะ นี่แหละค่ะ ไม่เปลี่ยนชุดทำงานกันเลยเนาะ ไม่มีใครยอมเปลี่ยนชุดทำงานเลยค่ะทุกคน จะดึงผักขึ้นจากบ่อก่อนค่อยติดเครื่องนะคะ บ่อเล็กค่ะ สูบประมาณ สูบน้ำประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ นิดๆน้ำก็น่าจะแห้งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวดึงผัก ตัดผักแล้วก็ดึงขึ้นจากบ่อให้หมดก่อนค่อยติดเครื่องนะคะทุกคน นี่เครื่องสูบน้ำของเราบรรยากาศเช้าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอหมอมอย <laughs> ยายสำราญนี่ชอบหมอมอยค่ะ <laughs> หมอมอยค่ะหมอมอยทีมงานเราทำไปค่ะทำไปให้กำลังใจค่ะ ดวงอาทิตย์ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆดูดูดวงอาทิตย์ก่อน เชฟบที่ทุ่งนา ดวงอาทิตย์จะประมาณนี้นะคะทุกคนยังขึ้นไม่สูงหรอกค่ะ จะประมาณนี้เนาะ เอ้ยอ้าวตัดออกเอ้ย คือบ่อนี้เป็นบ่อเล็กค่ะ แต่ว่า จะเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่านั้น ทุกปีเขาก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ แต่วันนี้เราจะมาลุ้นกันค่ะว่า ปีนี้เขาจะเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่า หรือจะพริกชี้ฟ้าดี <laughs> หรือจะพริกหยวกดี <laughs> คือเราเราว่าจะนานสูบกว่านี้นะ คือให้ปลาเขาตัวโตๆกว่านี้เขาจะมาสูบอ่ะ แต่ว่าวันนี้ก็เหมาะเจาะว่าเออรีบสูบถ้าเจ้าของบ่อจะได้ขุดบ่อ <laughs> เจ้าของบอกว่าจะขุดบ่อเพิ่มนะ <laughs> ขุดขุดให้ลึกกว่าเดิมอะค่ะเราก็เลยอะ มา ทำให้ เจ้าของบ่อให้เรียบร้อย บ่อนี้ก็เป็นบ่อเจ้าประจำของเรานะคะ <coughs> ปีไหนปลาเยอะ ก็ซื้ออัพราคาขึ้น ปีไหนปลาน้อยก็ก็ตามสภาพปลาละค่ะ โดยเจ้าของบ่อก็ใจดีค่ะ นี่แหละค่ะ อ่า รีบทำ รีบทำ เราก็ให้กำลังใจค่ะ เราเป็นคนให้กำลังใจค่ะ เราให้แรงไม่ได้ค่ะ เพราะแรงเราไม่เยอะ <laughs> เรา เราตัวใหญ่นะ แต่ว่าแรงเราไม่เยอะ <laughs> แต่คนผอม คน คนผอมๆแห้งๆแรงเยอะนะ <laughs> คนอ้วนๆเนี่ยแรงน้อยนะ <laughs> อืม แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวก็จะติดเครื่องละ อาจจะรู้ จะ จะดูซิว่าคนมัดเครื่องสามตัวกับคนดึงผักนี่ใครจะเสร็จก่อนกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลุ้นกันนะ <laughs> เอาผักขึ้นจากบ่อเนี่ย กับ กับมัดเครื่องนี่ใครจะเสร็จก่อนกัน อืม เอาสองแรงแข็งขันค่ะ สองแรงแข็งขัน สองแรงแข็งขัน นี่แหละค่ะ บรรยากาศเช้าๆ ยายสำราญก็ ไม่มีคลิปอะไรที่แบบว่า <laughs> มีประโยชน์มีสาระอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็มีแต่ เข้ามาทำใน YouTube ทำคลิปก็ทำแต่เรื่องของตัวเองนี่แหละเพื่อนๆค่ะ หมายความว่าก็ทำแต่ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ การทำงานทำการของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อาชีพของพวกเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ เป็นอาชีพเรียกว่าอาชีพอะไรอะ คน คนหาปลา คนขายปลา คนเหมาบ่อปลานะคะ ประมาณนี้เนาะ ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะว่ายายหน่อยสำราญย่านผัวนี่ทำอาชีพอะไร อาชีพของเราก็คือมาเหมาบ่อปลาค่ะทุกคนค่ะ เหมาบ่อปลาปลาธรรมชาตินะคะ ปลานาปลาธรรมชาตินะ เหมาบ่อปลาแล้วก็ นี่แหละค่ะ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากบ่อแล้วก็นำปลาไปส่งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดค่ะทุกคนค่ะ เราคือเรียกว่ามือแรกเนาะ มือแรก ไปส่งพ่อค้าที่ตลาด ก็ขายต่อให้ผู้บริโภคไป เราเป็นมือแรกค่ะทุกคน นี่แหละ งานของเราค่ะทุกคนค่ะ ถ้าผักเยอะหญ้าเยอะก็ลำบากกว่านี้อีก <laughs> เป็นผักบุ้งนี่เขายังชั่วค่ะ ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเป็นผักกระเฉดหรือว่าผักตบก็จะหนักขึ้นไปใหญ่ ก็ถ้าเป็นหญ้าก็จะหนักไปอีกค่ะ นี่ นี่เป็นผักบุ้งนี่สบายค่ะ เพราะว่ารากเขาไม่ถึงพื้นเนาะ ก็แค่ลอยน้ำแล้วก็ดึงเข้าฝั่งค่ะ แต่ว่า ความ ความไม่ลำบากก็ ก็ ก็ลำบากเหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่ามันลำ ลำบากมากลำบากน้อยเนาะ แต่ผักบุ้งถือว่าสบายสุดแล้วค่ะ เราดึงเข้าฝั่งได้เนาะ เรียกว่าชิลมากค่ะ ถ้าผักบุ้ง ถ้าเป็นผักกระเฉดนี่งานช้างเลยค่ะ <laughs> อ่ะเพื่อนๆดู มาดูปลาบอนค่ะยายสำราญสิ ดึงฝาขึ้นเลยจะเห็นปลาบอนนะคะทุกคน ทุกคนเห็นปลาบอนไหม <laughs> อ่าภาษาพวกสูบปลาอย่างพวกเรานี่ถ้าถ้าถ้ามีปลาเยอะๆเนาะ ถ้าดึงผักดึงอะไรขึ้นแล้วถ้าเราเห็นปลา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 บอนน่ะเนาะปลาบอนนี่ภาษาอีสานนะคะคนกลางเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ภาษาไทยภาษากลางก็ว่าอะไรนะปลาบอนนี่เขาเรียกอะไรจ่อยบอนนี่คืออะไร ปลาฮะ ปลาขึ้นเหรอโอ้ยปลาขึ้นไม่ใช่ปลาขึ้นเหรอ <laughs> ยังไงเนี่ยปลาขึ้นหรือปลาบอนนี่ปลามันปลามันฮุบเหยื่อเขาเรียกอะไรอ่ะคนอีสานเรียกปลาบอนอ่ะเนาะแล้วก็ปลาบอนอ่ะเนาะ เอ่อ ลักษณะนี้เขาจะเรียกว่า เอ่อภาษาอีสานจริงนะภาษาถ้าว่าถ้าว่าเห็นปลาอย่างนี้เขาจะเรียกว่าหม้อนึ่งหม้อนึ่งมันฟดนะคะทุกคนหม้อนึ่งมันฟดหม้อนึ่งฟดหม้อนึ่งฟดหม้อนึ่งฟดก็หมายความว่า เอ่อน้ำเดือดนะคะ <laughs> เอ่อน้ำเดือดแล้วต้มน้ำน้ำเดือดพุดพัดพุดพัดพุดพัดนั่นแหละค่ะลักษณะอาการที่ที่เราเรียกเรียกศัพท์ว่าถ้าถ้ามีปลาบอนเยอะๆเราจะเรียกว่าหม้อนึ่งฟดค่ะเนี่ยลักษณะนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะหม้อนึ่งฟดค่ะบ่อนี้หม้อนึ่งฟด <laughs> น้ำเดือดอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แหละค่ะคือลักษณะของ งานของเราเนาะ ไหนก็เม้ามอยไปเรื่อยค่ะกลัวคลิปจะยาวไปค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เม้ามอยประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆให้เด็กๆเอาผ้าเอาเอาผักขึ้นจากบ่อให้หมดแล้วก็จะติดเครื่องนะคะ เดี๋ยวน้ำแห้งเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะคลิปของยายสำราญอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างค่ะและแต่มุมมองนะคะและแต่ชอบนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ถ้าดูให้เพลินก็เพลินนะคะทุกคน <laughs> จะดูเอาสาระจริงก็ไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่านี่คือชีวิตของเราค่ะ <laughs> ชีวิตจริงของเราทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้คืออาชีพของเราชีวิตของเราค่ะขอบพระคุณมากๆทุกคนที่รับชมคลิปของยายสำราญนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้าแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยอัปเดตสายๆจ้า